สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องมาดามชิตา แชนแนล นะคะ เป็นช่องที่แบ่งปันในเรื่องของการสร้างเสน่ห์ให้กับสาวๆหรือหนุ่มๆที่กำลังค้นหาความรักที่กำลังสร้างสายสัมพันธ์ หรือกำลังมีความรักนะคะ ในการที่คุณจะบริหารความรักยังไงให้คุณ อยู่กันได้ตลอดรอดฝั่งหรือนำพาความรักของคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้มาดามชิตายังอยู่ในช่วงของการ on tour นะคะ อยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะอัดคลิปมาฝากแฟนๆทุกๆท่านนะคะ แล้วก็วันนี้บังเอิญว่าเมื่อวานนี้นะคะ ได้คุยกับเพื่อนเนาะ แล้วเพื่อนก็มี inbox มาถามนะคะ ในเรื่องของการที่เออเราจะบริหารเสน่ห์ยังไง หรือเราจะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เราจะทอดสะพานอย่างไรให้หนุ่มที่เราเอ่อหมายปองหรือเรากำลังชอบเขาอยู่ แล้วอยากให้เขารู้ว่าเราอ่ะชอบเขา แล้วก็อยากได้ความรักจากเขา เราจะมีวิธีการทอดสะพานอย่างไรนะคะ ให้ดูไม่น่าเกลียดนะคะอ่าสาวๆหลายๆคนมี inbox มาถามว่าเอ๊ะถ้าเราจีบหนุ่มก่อนจะผิดไหม อันนั้นมันเป็นความคิดเนาะที่เราสร้างขึ้นสร้างขึ้นนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการปิดกั้น เพราะตอนนี้คือโลกแห่ง อ่าเขาเรียกยุคที่มันเท่าเทียมกันแล้ว ผู้นำหลายๆประเทศก็เป็นผู้หญิงก็เยอะแยะมากมายดังนั้นนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เรามีความทัดเทียมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะมีในการที่คุณจะเดินเข้าไปจีบหนุ่ม คุณต้องมี mindset ที่ถูกต้องก่อนว่าวันเนี้ยคุณเป็นผู้หญิงคุณก็สามารถจีบผู้ชายได้เช่นกัน ไม่จำเป็นว่าผู้ชายจะต้องจีบผู้หญิงก่อนนะคะ คุณนะคะ คุณต้องมี mindset ที่ถูกต้องว่าวันเนี้ยคุณอยากเป็นคนที่ถูกเลือก หรือคุณอยากเป็นคนที่เลือกนะคะ เลือกในสิ่งที่ดีสำหรับคุณ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วคุณมองแล้วว่าคุณสามารถเลือกได้ ยุคมันเท่าเทียมกันแล้ว คุณไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องบอกว่า ต้องให้ผู้ชายเป็นฝ่ายเลือก โอ้ยถ้าเป็นแบบนั้นน่ะมันย้อนยุคกลับไปเมื่อสมัยก่อน แต่ณปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ <laughs> ดังนั้นคุณลืมไปได้เลย คุณลืมไปได้เลยนะสาวๆ แต่คุณจะมีวิธีการอย่างไร ทอดสะพานให้ผู้ชายดูแบบไม่น่าเกลียด แต่เป็นการดูแล้วน่ารักน่ารักนะคะ มาดามชิตามีคำตอบมาให้นะคะ บังเอิญว่าเมื่อวานมีคำตอบคำถามถามคำนี้มาเยอะมาก คุณเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีคิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันได้ คุณมีวิธีการยังไงที่จะเดินเข้าหาผู้ชายแบบไม่น่าเกลียด อ่าแล้วถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไม่เป็นคนที่ถูกเลือก แต่คุณจะเป็นคนที่เลือกในสิ่งที่ดีให้กับชีวิตคุณเอง หรือให้กับคู่ของคุณเองในเมื่อวันนี้คุณเจอคนที่ถูกใจ คุณเจอคนที่ใช่ บางทีเขารอให้ บางทีเราจะไปรอให้เขาทักอ่ะ มันอาจจะสายเกินไป ดังนั้นค่ะสาวๆเปลี่ยนแนวคิดแล้วเดินชนเลย แต่คำว่าเดินชนคุณอย่าเดินไปทื่อๆนะ ถ้าคุณเดินไปทื่อๆเขาอาจจะวิ่งหนีคุณไปก็ได้นะ แต่มันมีวิธีง่ายๆที่คุณทอดสะพานให้ผู้ชาย หรือคุณจะแบบเข้าหาผู้ชายโดยไม่น่าเกลียด ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าวันนี้คุณฝึกเสน่ห์แล้วก็สร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณเองนะ แล้วคุณจะเป็นต่อแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องง้อให้เขาทักคุณก่อนเลยนะคะ เสน่ห์ที่หนึ่งในการที่คุณจะทักผู้ชายแบบไม่น่าเกลียดคือ คุณจะต้องจะต้องแสดงตัวตนอะให้เขารู้จักคุณก่อน หรือการสร้างไมตรีนะคะ สร้างไมตรีให้เขาอะรู้จักคุณในเบื้องต้น สมมติว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้รู้จักเขาเลยอะคุณแค่เห็นเขาผ่านโต๊ะข้างหน้า ว่าคุณกำลังนั่งดื่มแต่คุณเจอคนที่ใช่อะแล้วคุณจะจะทำยังไงให้เขารู้จักคุณอะถ้าคุณอยู่ดีๆนั่งเฉยๆเขาคงไม่มองคุณ แต่ถ้าวันเนี้ยคุณเจอแล้วอะแล้วคุณก็ต้องสร้างให้เขาอะรู้จักตัวคุณเอง สร้างให้เขารู้จักตัวคุณเอง คุณอาจจะแบบว่า ส่งยิ้มหน่อยๆทักหน่อยๆนะคะ แล้วก็มองสายตาไกลๆนะคะ สร้างสร้างจุดสนใจสร้างอะไรให้เขาแล้วชำเลืองมองเขาบ่อยๆอ่ะนั่นแหละค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่เขาจดจำมันจะเป็นสิ่งที่เขาอ่ะอยากจะรู้จักคุณ หรือสมมุติว่าวันนี้คุณมีเพื่อนใน Facebook มากมายเลยนะ แต่คุณสนใจผู้ชายคนหนึ่งใน Facebook แล้วแล้วเขาโพสต์อะไรมา คุณก็พยายามที่จะสร้างตัวตนให้เขารู้จักคุณให้มากที่สุด คอมเมนต์บ้าง ส่งสติกเกอร์บ้าง หรือกดไลค์เขาบ้างนะคะ การกดไลค์ไม่ใช่แค่กดไลค์นะ คุณกดให้แตกต่างคือกดรูปหัวใจ คุณจะดูแตกต่างจากคนอื่นทันที เพราะฉะนั้นสาวๆ ในเมื่อวันนี้คุณเจอคนที่ใช่ คุณอย่าเป็นคนที่รอให้เขาเลือก คุณจะต้องเป็นคนที่เลือกเขานะคะอ่ะแล้วก็เทคนิคที่สองในการที่คุณ จะสร้างสายสัมพันธ์ต่อหรือคุณที่จะเข้าหาผู้ชายทอดสะพานอย่างไรให้ดูไม่น่าเกลียดนะคะ เทคนิคที่สองคือ คุณจะต้องเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ คุณจะต้องเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ให้คุณดูดีที่สุดทำยังไงก็ได้ในวันนี้ในการที่คุณเจอผู้ชายที่ใช่แล้วเนี่ย คุณจะต้องสร้างสายสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงให้เขารู้จักคุณให้มากขึ้น แสดงตัวตนให้เขารู้จักคุณได้มากขึ้น เพราะฉะนั้น ในเมื่อวันนี้คุณคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณน่ะจะเป็นคนที่เลือก ดังนั้นในเมื่อคุณเจอผู้ชายที่ใช่ คุณเจอผู้ชายที่ถูกใจ คุณอย่ารอให้เขาเดินเข้ามาหา ซึ่งมันอาจจะไม่มีวันนั้นเลย เพราะคุณไม่มีตัวตนในสายตาเขา เทคนิคง่ายๆที่คุณจะสร้างความรู้จักให้กับเขา สร้างตัวตนให้กับเขาได้รู้จักคุณในระยะเวลาอันสั้น เพราะฉะนั้นสาวๆอย่าไปรอให้เขามาทัก อย่าไปรอก่อนที่อย่างอื่นมันจะก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป เราต้องเป็นคนที่สร้างสายสัมพันธ์หรือสร้างไมตรีให้เขารู้จักเราก่อน ฝากไว้สาวๆ ใครที่คิดว่าคุณจะเป็นคนเลือกเขา อย่ารอให้เขาเลือก อย่าลืมนำสองเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามมาดามชิตาได้ หรือจะ inbox มาถามมาดามชิตาได้นะคะ มาดามชิตามีคำตอบให้ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คลิปที่อำเภอภูเรือนะคะ